หน่วย ผักและผลไม้ เรื่อง ประโยชน์และโทษของผักและผลไม้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เด็กๆ และก็ผู้ปกครองทุกท่านค่ะวันนี้มาพบกับเราสองคนนะคะ
ค่ะ
คุณครูยา
คุณครูมาค่ะ
ค่ะ วันนี้เราจะมาจัดกิจกรรมในหน่วยผักและผลไม้นะคะ
ผัก ผลไม้ค่ะ
ในเรื่องประโยชน์และโทษของผักและผลไม้ค่ะ
ประโยชน์และโทษของผักและผลไม้ค่ะ
ค่ะ ประโยชน์และโทษของผลไม้ผักและผลไม้นะคะ ก็มี เยอะแยะมากมายเลยนะคะเดี๋ยวเราจะไป
ใช่แล้วค่ะ
ดูกันนะคะว่าประโยชน์ของผักและผลไม้มีอะไรบ้าง
ใช่แล้วค่ะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูประโยชน์ของผักและผลไม้ห้าสีกันนะคะเด็กๆ ผักที่มีสีเขียว มีสารคลอโรฟิลล์ ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการเสื่อมของจอประสาทตา ทำให้เด็กๆมีสายตาดี ช่วยในการทำงานของระบบขับถ่าย ลดอาการท้องผูกค่ะ ผักและผลไม้ที่มีสีแดง มีสารไลโคฟีน และเบต้าไซซีน ช่วยในการต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันการโรคมะเร็ง และช่วยบำรุงผิวพรรณค่ะเด็กๆ ผักและผลไม้ที่มีสีเหลือง สีส้ม มีสารลูทีน มีส่วนช่วยในการมองเห็น บำรุงสายตา และมีสารเบต้าแคโรทีน ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล หรือไขมันในเลือด และยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยค่ะเด็กๆ ผักและผลไม้ที่มีสีม่วง มีสารแอนไทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และเพิ่มความยืดหยุ่นให้ผนังหลอดเลือด ลดการอุดตันของเส้นเลือดค่ะเด็กๆ ผักและผลไม้ที่มีสีขาวและสีน้ำตาล มีสารอัลไลซีน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ สร้างเซลล์ให้แข็งแรง ป้องกันโรคความดันโลหิต และหลอดเลือดหัวใจค่ะ
ค่ะ เมื่อเราได้ดูประโยชน์ของผักและผลไม้กันไปแล้ว ต่อไปเราจะต้องไปดูโทษของผักและผลไม้กันค่ะ
ค่ะ เราไปชมกันเลยค่ะ
ต่อไปเราไปดูโทษของผักและผลไม้กันค่ะ หนึ่ง เราจะต้องล้างทำความสะอาดก่อนรับประทานผักผลไม้ทุกครั้งนะคะ สอง รับประทานผักและผลไม้ในปริมาณที่เพียงพอและเหมาะสมไม่มากจนเกินไป สาม หลีกเลี่ยงรับประทานผลไม้ที่มีรสหวานจัด เพราะจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูงค่ะ สี่ ผู้มีโรคประจำตัวควรเลือกรับประทานผักผลไม้ให้เหมาะสมกับร่างกาย และรับประทานในปริมาณที่เพียงพอค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับประโยชน์และโทษของผลผักผลไม้นะคะ
ค่ะ
มีทั้งประโยชน์และก็โทษนะคะ
ค่ะ
เด็กๆอย่าลืมรับประทานผักและผลไม้ให้เหมาะสมนะคะและและก็
เหมาะสม ค่ะ
ผักผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะมีวิตามินทำให้
ใช่ค่ะ
มีประโยชน์ต่อร่างกาย
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเราทานมากเกินไป จะเป็นโทษนะคะ
อาจจะมีโทษต่อร่างกายได้ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูยา
และคุณครูมา
ค่ะ ก็ขอจบการนำเสนอในหน่วยผักและผลไม้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ